สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่หวยลาวพัฒนาทางช่องซ้อเขียวพารวย เช่นเคยนะคะ เราจะมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งกันนะคะ ในคลิปนี้นะคะ พี่น้องตัวเลขแนวทางมาแบบไหนมาแบบปังๆเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะ พี่น้องรอบที่แล้วไม่มารอบนี้แตกปังหลุด จับคู่แต่เข้าวิ่งอย่างเดียวนะคะ พี่น้องโอ้ยวิ่งนี่บ่มีหลุดจักเทียนะคะ พี่น้อง อย่าลืมว่าเรานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะอ่าก็ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณพี่น้องเราทุกทุกคนนะคะ ใครที่ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ก็ขอให้มีกำลังแรงใจ ขอให้มีงานการ ขอให้มีเงินไหลกองทองไหลมา ทุกครัวเรือนทุกบ้านทุกความเจตจำนงที่ดีนะคะ จิตใจดีส่อในถึงเรื่องราวดีๆจะเข้ามานะคะอ่าถ้าเราจิตไม่ดีคิดไม่ดีเรื่องราวร้ายๆก็จะตามเข้ามานะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะคะซ้อเขียวจึงอยากให้ทุกท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ เพื่อที่จะแสวง บุญเอาโชคเอาลาภไปจากการกดไลค์กดแชร์นะคะเลขมันเข่าเลขมันปังนะคะพี่น้องอ่าอ่าของซ้อเขียวนะคะพี่น้องซ้อเขียวลงให้แล้วนะคะสูตรแตกจากฝั่งลาวก็ลงแล้วนะคะอ่าซ้อเขียวก็แตกชุดบนนะคะหกศูนย์ตรงๆนะคะ แล้วก็เข้าวิ่งหกแล้วก็ไปแตกหกหก ในชุดหกตัวหน้าสองตัวล่างนะคะพี่น้องอ่ายังไงก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยสูตรแตกจากฝั่งลาวนะคะ สูตรแตกจากฝั่งลาวนี่เข่าสองหนึ่ง อ่าล่างเน้นๆเลย แล้วก็วิ่งหนึ่งเม็ดเดียวนะคะบ่ให้เลขวิ่งเด่นหลายตัวได้ให้เด่นเม็ดเดียว แต่ไปดูในคลิปรายละเอียดเป็นยังไงนะคะ เราลงช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องนะคะ ทุกคนนะคะที่คอมเมนต์มาถือว่าเป็นกำลังใจให้ดี ให้กับซ้อเขียวได้ดีที่สุดเลยนะคะ การที่เราทำงานทำไปแล้วมีคนติดตามทำไปแล้วมีคนดูทำไปแล้วมีคนชื่นชอบ มันก็มีกำลังใจที่อยากจะทำเนาะแต่ถ้าทำไปแล้วไม่มีคนดูไม่มีคนอยากมอง ไม่มีคนมาคุยด้วยพูดด้วย มันหมดกำลังใจมันท้อมันถอยก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะพี่น้องเออมีแต่เพิ่นสิเศร้าเว้าให้เจ้าเบิ่งกันแล้วเจ้าบ่เบิ่งเพิ่นไหลแม่นบ่พี่น้องเออเพราะฉะนั้นนะคะช่วยเป็นขวัญและกำลังใจกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะเลขมันเข้ามันปัง ผู้ใดได้นำก็ดีใจนำเนาะ เมื่อคืนนี้ก็เข้าของอาจารย์เสรีพร้อมนะคะอาจารย์เสรีเปิดตัวใหม่รอบแรกไม่เข้านะคะเปิดรอบสองมาเข้านะคะพี่น้องเออรอบที่สามซ้อเขียวมาลงช่องให้ นะคะแตกปังเลยนะคะพี่น้องโอ้โห สุดยอด นะคะเข้าสองงวดติดแล้วส่งมาสามงวดนะคะรอบแรกเปิดตัวรอบแรกไม่แตก รอบที่สองส่งเลขมาซ้อเขียวบลงให้ไปเข้าศูนย์สี่เสยนะพี่น้องเออรอบที่สามบัดนี้เมื่อคืนนี่ไปแตกศูนย์หกหกศูนย์อือหื เข้าสองงวดติดแล้วรอบนี้รอพิจารณานะคะพี่น้องรอกดติดตามไว้อาจารย์เสรีนะคะไม่ทำให้ใครผิดหวังแน่นอนถ้าเลขมันมาในทางแบบนี้แล้วนะคะแสดงว่าอาจารย์จับสูตรแตกได้แล้วนะคะพี่น้องไม่ผิดพลาดแน่นอนอาจารย์แต่ละเซียนแต่ละคนสูตรบ่คือกันได้พี่น้อง นะคะแล้วก็มักในพร้อมแต่ละคนนะคะพี่น้องบ่ปล่อยสูตรนะคะไม่ปล่อยสูตรอักไผอักมั่นคือกันนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะเพราะฉะนั้นนะคะเมื่อเรามีโอกาสได้ชมตัวเลขได้ดูตัวเลขแนวทางจากครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะเราก็ขอบคุณท่านดีกว่านะคะพี่น้องเอออย่าไปตำหนิอย่าไปว่าเลขเพิ่นหลายเพิ่น อู้เสือลวดเลขหลายปานนี้อีหยังสินะน้อยหลายเฮากับพิจารณาเฮาบ่เป็นคนปึกเฮาบ่เป็นคนโง่คิดพิจารณญาณในการรับชมเป็นของตัวเองนะคะอย่าให้คนอื่นมาเป่าหูอย่าให้คนอื่นมาดึงเจ้าของไปเป็นหนี้หรือว่าดึงไปหาเงินหาทองนี่เออก็คิดพิจารณาเอาอันไหนมันดีอันไหนมันถือมันควรให้คิดเอานะคะเออเลขนี่มันก็เป็นแนวทางผิดถูกเราไม่ว่ากันมันมีเทียเข่าเทียหลุดนะพี่น้องแต่ที่แน่ๆตามเซียนไหนให้ตามเซียนนั้นนะคะเป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยห้ามกระโดดข้ามเซียนนะคะไม่มีวันนี้วันนี้ไม่เข้าวันหน้าก็ต้องเข้า ถ้าเรากระโดดอยู่บ่อยๆนะคะเราจะไม่ได้เงินคืน นะพี่น้องเออว่าแต่ผู้นั้นเขาผู้นี้เขานำก้นเพิ่นไปบัดนี้ไปตามเข้าเจ้าบัดนี้บ่เข้าจ้อย แม่นบ่พี่น้องเป็นหยังคือบ่เข้าบ่เข้าย้อน ไปถืองวดเพิ่นหลุดซะแล้วล่ะแม่นบ่เอ่อถ้างวดอาจารย์ที่ตัวเองตามอยู่เนี่ยสูตรที่ตัวเองตามอยู่เนี่ยถ้ามันหลุดแล้วนะคะพี่น้องให้ตามต่อในงวดต่อไปเลยนะคะอาจารย์เซียนสายลับก็แตกนะคะเมื่อคืนนี้อืม เปิดตัวมารอบนี้แตกอีกแล้วค่ะพี่น้องหกศูนย์นะคะเมื่อวานนี้ลงไปละล่ะนะคะพี่น้องเลาะหวยห้าน้อยจะออกแล้วล่ะบ่ายสองบ่ายสามนี่แหละนะคะพี่น้องลงให้อาจารย์เซียนสายลับเนาะเอ่อไผเบิ่งท่านกับท่านไผตามท่านก็ได้เงินนะเมื่อวานนี่ทั้งห้าน้อยทั้งเล่านะคะพี่น้องว่าเราก็ห้าน้อยบ่ได้ตรวจดอกว่านะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปตรวจอยู่ว่าเข้าไหมวันนี้ถ้าเกิดอาจารย์ส่งมาซ้อเขียวก็ต้องตั้งหลัก รับมือลงช่องให้นะคะพี่น้องเออในตัวเลขแนวทางหวยฮานอยชุดหวยรวยรายวันไปด้วยกันกับหวยฮานอยนะคะพี่น้อง มึงดูซอเขียวว่าสิเฮ็ดสูตรมึงยังบ่มีเวลาอยู่มื้อนี้พี่น้องมันจะบุญบ้านแล้วมันก็เลยยากแหน่จักหน่อยนะคะพี่น้องอืมซอยงานทั้งวัดทั้งว่าทั้งหมู่บ้านเพิ่นมีอันใดก็นัดกันไปนะคะแล้วก็เก็บเงินออกค่าไอศครีมนะคะเออเก็บเงินออกไอศครีมเรียบร้อยแล้วนะคะมันเหลือมันเหลือจากค่าไอศครีมก็เลยพากันซื้อสบู่เอาสบู่มาเฮ็ดโรงทานทำเกี่ยวกับไอศครีมนะคะจิตใจจะได้เย็นชุ่มชื่นนะคะความซุ่มความเย็นจะได้ลังโฮมนะคะพี่น้องในสื่อความหมายของแต่ละโรงทานนะคะแล้วก็ซอเขียวกับมาเฮ็ด สบู่นะคะเงินที่เหลือจาก ร่วมกันเฮ็ดไอศครีมนี่นะคะพี่น้องมันเหลือ เอ่อมันเลยเป่านะคะพี่น้องกลับมารวมซื้อสบู่เฮ็ดเป็นโรงทานแจกพี่แจกน้องเฮานะคะเอ่ออันนี้ก็เป็นการฟอกการทำความสะอาดขัดเกลาจิตใจขัดเกลา ศัตรูหมู่มารขัดล้างสิ่งที่ไม่ดีออกจากร่างกายนะคะมันก็เหมือนกับคล้ายๆว่าสะเดาะเคราะห์นะคะพี่น้องอ่าขัด สิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกจากร่างกายจากจิตจากใจนะคะให้เหลือแต่สิ่งดีๆเนาะเอ่อซ้อเขียวก็ คิดไปในเรื่องนี้นะคะพี่น้องด้วยใจบริสุทธิ์จริงๆนะคะว่าไปขนคิงลุกหยุบๆเด้พี่น้องบนธรรมดาเด้นะคะเหมือนกับว่าท่านภูมิเจ้าที่ตรงนั้นน่ะที่ซ้อเขียวไปยืนเมื่อวานเนี่ย ซ้อเขียวเว้าเรื่องอันนี้ล่ะอันซื้อไอติมแล้วถ้าเงินเหลือเข้าไปซื้อสบู่เนาะว่าสั่นปรึกษากันกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนะคะพี่น้องเพราะเว้าเรื่องสบู่พี่น้องขนแขนลุกขนหน้าลุกหัวลุกโอ้ยจนได้ให้เขาเจ้ามาเบิ่งมันธรรมดาดิพี่น้องเออแสดงว่าภูมิเจ้าที่ตรงนั้นน่ะเพิ่นอยากได้ อ่าเพิ่นดีใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นที่เรามองไม่เห็นไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะคะพี่น้องมันเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะเอออ่ะยังไงซ้อเขียวก็ฝากไว้ในหวยลาวพัฒนาของคุณลุงส่งนะคะพี่น้องอ่าเอาเรื่องบุญเว้าสู่กันฟังไว้ซ้ำนั่นแหละเอามาเว้าเรื่องเลขลาวลุงส่งบัดนี้พี่น้องเดี๋ยวไปตามตัวเลขแนวทางพร้อม ดี เอ็น เอ กันนะคะของงวดวันที่ เจ็ดมีนาคมหกแปดมาตัวไหนไปชมตัวเลขแนวทางกันได้เลยจ้า ค่ะนี่ก็คือตัวเลขแนวทางของ ดี เอ็น เอ นะคะของคุณลุงส่งนะคะพี่น้องอ่า แตกวิ่งหนึ่งนะคะนี่เข้าสองหนึ่งนะคะเข้าสองหนึ่งล่างนะคะพี่น้องเลขวิ่งเพิ่นเนาะ ค่ะ จังไหนก็ลองเปรียบเทียบใส่งวดต่อไปนะคะพี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทางของคุณลุงส่งนะคะเออ นี่นะคะ เดี๋ยวได้ยับเบิดก่อนพี่น้อง เออนี่ นี่นะคะหวยลาวของคุณลุงส่งนะคะงวดวันที่เจ็ดมีนาคมหกแปดนะคะอาจารย์ ส่งวิ่งมาหนึ่งกับแปดบนล่างนะคะพี่น้องอ่าเลขเด่นให้ห้าหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปดสองแปดเจ็ด ตัวรองหกหนึ่งแปดหกสามตัวแตกให้เจ็ดห้าหนึ่งสองหนึ่งเจ็ด สี่ตัวแตกมาด้วยนะคะรอบนี้แปดเจ็ดห้าสี่แปดสองหนึ่งเจ็ดนะคะรอบนี้มีสี่ตัวแตกให้ด้วยนะคะอืมโอ้แต่สามตัวก็แตกยากอยู่อาจารย์ให้สี่ตัวมาแตกงวดนี้พี่น้องเอ้ยเป็นจังบุญจังคุณในแม่เนาะพี่น้องเออจังแม่นซาโพดบ่เห็นซะนะคะพี่น้องอยากให้เห็นอยู่นี่เลยนี่สี่ตัวแตกนะคะพี่น้อง สามตัวนี่อาจารย์ก็แตกอยู่เรื่อยนะคะเข้าอยู่เรื่อยนะคะงวดนี้อาจารย์ให้สามตัวแตกมาสองหางหนึ่งตัวนี้นะคะพี่น้องแล้วก็แถมสี่ตัวมาสองหางนะคะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะอ่ะสีมือสีเมจิก็จืดๆจางๆไปเนี่ยแหละล่ะพี่น้องมันเขียนมาหลายมือนะคะเออสมุดก็เริ่มจะเบิดแล้วนะคะพี่น้องเออซื้อเทียละแพ็คห่อใหญ่ๆพุ่นน่ะบนธรรมดาเด้พี่น้องตั้งแต่เล่านี่ก็เบิดมือละเล่มนะคะเล่มละสิบบาทนี่ นะคะพี่น้องเบิดมือละเล่มนะคะเอ่อไทยอีกเดี๋ยวนี้นะคะพี่น้องเออ มันก็แล้วแต่เลขหน่อยเลขหลายเนาะ แต่ว่าลาวนี่เปลืองก็โมค่ะพี่น้อง นะคะใส่หลายนะคะเพราะมันใช้จันทร์พุธศุกร์เนาะเออแต่ละงวดเนี่ยหมดไป งวดละเล่มนะคะพี่น้องอาทิตย์ละสามเล่มนะคะอ่ะยังไงซ้อเขียวก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับความโชคดีเนาะเบาเรื่องลงทุนมันก็ลงสุคนละพี่น้องอ่ามันคนลงคนละอย่างเนาะอ่าอ่ะยังไงซ้อเขียวก็ฝากไว้นะคะในตัวเลขแนวทางหวยลาวลุงส่งค่ะพี่น้องเจ็ดมีนาคมหกแปดวิ่งหนึ่งและแปดบนล่างคู่เด่นห้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ด แปดสองและแปดเจ็ดนะคะตัวรองหกหนึ่งและแปดหก สามตัวแตกให้เจ็ดห้าหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด สี่ตัวแตกมาที่แปดเจ็ดห้าสี่ แปดสองหนึ่งเจ็ดนะคะเอาพิจารณาบาทที่นี่พี่น้องอาจารย์ไหนซ้อเขียวก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองกันสู้ขู่สู้คนค่ะพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ